เหรียญพ่อพรหมนะครับเหรียญโล่นะครับกระไหลทอง นี่นี่หลายหมื่นนะเนี่ย หลายหมื่น หลายหมื่น จะปล่อยค่อยว่ากันแล้วพี่มาดูปูโต๊ะก่อน <laughs> ซูมเข้าหน่อยครับ อ่าเป็นพระปิดตาหลังเต่านะครับ พูดตรงๆนะผมไปผมก็มีกำไรนิดนึงอะครับที่เปิดราคาโอเคเราก็ไม่ต่อกันแล้วครับง่ายๆ
อ่า
สวัสดีครับวันนี้ก็พามาเช่าพระนอกสถานที่นะครับวันนี้มานอกร้านตอนนี้ก็อยู่แถวแครายนะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งส่งหลังเต่านะครับเป็นหลังเต่าเนื้อใบลานนะครับเลี่ยมทองสภาพดีเลยนะครับก็มีโอกาสแท้อยู่เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันนะครับก็เบื้องต้นก็คุยราคาพี่เขาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสภาพองค์จริงเป็นยังไงนะครับก็ยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับนอกสถานที่ก็ไปนะครับเดี๋ยวไปตามชมกันครับ ก็ตอนนี้พี่เขาก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับว่าจะได้เช่าไหมนะครับพระเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับสวัสดีครับพี่
พี่ครับ
ครับ ดูนะพี่
แสดงว่าเมื่อกี้ตอนมาใกล้จะถึงแล้วดิ
ใช่ผมอยู่นี่แถวบางแคครับขึ้นทางด่วนมา
อ๋อคุณมาลงตรงนี้
ใช่มาตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ เอากล่องมาให้ผมไหม
เข้ามา
กล่องมาไหม
เพราะผมก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
อ๋อครับดีนะครับพี่เขามีแต่พระดีๆนะครับ อ่านี่ตรงนี้ที่เราจะมาดูกัน
มันมีองค์กลางอ่ะทำใหม่ แต่ผมชอบไงไม่ไปไม่จะไปใส่ตลับใหม่เลย
<laughs> แอดบินซูมเข้าหน่อยครับ อ่าเป็นพระปิดตาหลังเต่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหรียญพ่อพรหมนะครับเหรียญโล่นะครับกระไหลทอง นี่นี่หลายหมื่นนะเนี่ย หลายหมื่นก็จะปล่อยค่อยว่ากันแล้วพี่ดูปูโต๊ะก่อน <laughs> อ๋อนี่แปดรอบ วันนี้เป็น เสมาแปดรอบปูทิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูปูโต๊ะกันหน่อยวันนี้ พระก็โอเคพี่เรียบร้อยดีครับ แขนมีนี่หน่อยดูที่นึงแต่พระก็เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี
ก็ผมได้มาผมแกะออกจากกล่องผมก็ใส่ตลับเลย
อย่างสภาพอย่างเงี้ยพี่มันมันโค้ดอู่อะครับ
อ่า
เสมาปูทิมอะตอนนี้ไม่ไม่ถึงยังไม่ข้ามแสนหรอก
เหรอ
มันไม่ได้แดงใช่ถ้าแดงอะถึงครับ
ใช่แต่ก่อนแสนกว่า
ใช่แต่ก่อนเป็นแสน <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วครับ
ตอนนี้ลงหมดผมก็เลยแบบ
ครับ
หลวงปู่โต๊ะผมก็เลยเปิดแบบแบบ ไม่นั่นอ่ะแบบรีบๆอ่ะให้
อ๋อครับก็คือราคาเนี้ยผมไม่ต่อแล้วแหละพี่เอาพุ่ง
คือเดิมอ่ะทีแรกผมก็คิดจะเปิดเจ็ด
ครับ อ๋อครับ
อันนี้เอ้เราก็นั่งช่างเอาแบบขี้เกียจคุยอ่า
เออเขาต้องต่ออีก <laughs> พอเปิดเดี๋ยวเขาต่ออีก
ก็เลยขี้เกียจไอ้นี่ไง
ครับ ครับเพราะพูดตรงๆนะผมไปผมก็มีกำไรนิดนึงอะครับ
ก็เลยแบบ จะเอาถ้าไม่มีกำไรคุณก็คงไม่
ใช่ ใช่ <laughs> ก็ที่เปิดราคาโอเคเราก็ไม่ต่อกันแล้วครับง่ายๆขอบคุณมากครับพี่แล้วแล้วไปเจอจากไหนในในเฟซเหรอครับ
อ่า ใช่
อ๋อ
คือมันก็เด้งแหละไอ้พอเข้าหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
มันก็เด้งขึ้น
อ่า ก็ โอเคจบให้พี่เขาเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับซูมเข้าหน่อยครับ อ่าเป็นพระปิดตาหลังเต่านะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการโอนตังค์เรียบร้อยก่อนท่านไหนนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับสนใจจะปล่อยนะครับหรือพระเกจิยอดนิยมนะครับสามารถส่งรูปมาที่ ไลน์ แอด วิท amulet ได้เลยนะครับหรือ Facebook วิเทอร์ไทยรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะได้เลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจบงานเรียบร้อยนะครับก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
ดีครับ